หลายล้านปีมาแล้ว สภาพอากาศได้ปรับแต่งโลกเราสลักภูเขา สร้างทะเลทราย พื้นป่าและสิ่งมีชีวิตอันน่าพิศวงและอันตรายนับล้าน ผมชอนดูแกน ผมค้นหาสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้นมา นี่มันคงกระเด้งกระดอนแน่ๆเลยครับโอ้ยบ้าเอ้ย วันนี้ผมอยู่ทางใต้ของออสเตรเลียเพื่อตามหาสิ่งมีชีวิตในตำนาน สัตว์ร้ายแสนน่ากลัวที่ท่องไปทั่วพื้นดินทะเลโหดและทะเล ล่าสัตว์
พวกมันตายอย่างทรมาน
เหมือนขนละลายออกจากหนังเลยไม่มีผิดครับ
รวมถึงคน
มีบางสิ่งมาที่นี่ก่อนเรา
นี่ไม่ใช่ล็อกเนส
และมีฟันแหลมหกแถว
มันคือพญานาคแห่งออสเตรเลีย
เราไม่รู้ว่าอะไรทำแบบนี้
ช้อนช้อนลงไป
นี่นั่นมันโอ้บ้าอะไรเนี่ย ผมชอบเรื่องตำนานดีๆอย่างเยติ ชูปาเกบรัส เนซี่แต่ในทุกเรื่องเล่านั้น มีเมล็ดพันธุ์ของความจริงที่ดีกว่าเรื่องเล่าอีก นั่นคือเหตุผลที่ผมมาที่ออสเตรเลียที่ที่อากาศร้อนแผดเผาของทะเลทรายปะทะกับลมหนาวเหน็บจากขั้วโลกใต้ หล่อหลอมให้สัตว์ห้าวหาญสามารถทนกับสภาพอากาศเลวร้ายสุดๆในโลกใบนี้ และสร้างตำนานของพญานาคออสเตรเลียอันแสนน่ากลัวขึ้นมา สิบปีที่ผ่านมาข่าวลือในอินเทอร์เน็ตพูดถึงนักล่าลึกลับในแหล่งน้ำ ที่จัดการกับฉลามขาว แต่ตำนานยาวไกลกว่านั้น เรื่องเล่าของชาวอบอริจินโบราณบรรยายถึงงูขนาดยักษ์ที่เลื้อยผ่านน้ำแข็ง กัปตันเดินเรือได้รายงานว่าเห็นสิ่งมีชีวิตที่มีเกล็ดขนาดใหญ่ ผมเริ่มการเดินทางของผมในเมลเบิร์น เมืองที่คุณเจอกับสี่ฤดูในหนึ่งวัน มีแนวโน้มจะเจอพายุฝนกระหน่ำและผิวไหม้จากลมร้อน แนวชายฝั่งเป็นตำแหน่งที่จะเจอพญานาค ชาวประมงรุ่นที่สามโรเบิร์ตคาราบอตตกลงที่จะพาผมไปที่ที่มีคนเคยเจองูยักษ์ที่พอยต์เนเปียน มีทางน้ำยาวเรียกว่าคลื่นยักษ์ ที่กระแสน้ำรุนแรงไหลจากบาสเตรทอัดเข้ามาทางช่องแคบทำให้เกิดคลื่นแรงถึงตาย ลมค่อนข้างแรงนะครับวันนี้
ใช่ใช่แล้วครับ อากาศในช่วงนี้ของปีค่อนข้างแปรปรวน ความกดอากาศต่ำเล็กน้อยทำให้มีคลื่นมากทำไมเราไม่ออกไปตอนนี้แล้วไปดูสักหน่อย เราไปขึ้นเรือกันไป
โรเบิร์ตเติบโตมากับเรื่องราวของพญานาคแม้แต่ปู่ของเขาเองก็ยังอ้างว่าเคยเห็น ต้องขอบคุณการที่อากาศเย็นของขั้วโลกใต้ ปะทะกับอากาศร้อนทางตะวันออกที่ไม่เหมือนที่ไหนมาก่อน และสิ่งมีชีวิต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่จึงไม่เจอที่อื่นอีกในโลก มันเป็นเหมือนกับโซนข้ามผ่านใช่ไหมครับ เพราะว่าเออคุณมีลมพัดมาทางใต้ แล้วก็มีอากาศที่ร้อนผ่านทั่วทั้งออสเตรเลีย แล้วก็มาเจอกันที่นี่
เมื่อทั้งสองมาปะทะกันเราก็จะได้สิ่งนี้ระบบกดอากาศต่ำมันก็ยังก่อให้เกิดปริมาณฝนตกหนักในเวลาสั้นๆนั่นคือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าเป็นฝนที่ทำให้เกิดน้ำท่วมได้นั่นเอง
พายุรุนแรงและกระแสคลื่นอันตรายที่ทำให้ทะเลนี้คือฝันร้ายของกัปตันเดินเรือ แล้วทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้ามาสำรวจไม่ได้ ใครจะรู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตใดอยู่ใต้คลื่นนี้บ้าง มีเรื่องเล่าของพญานาคนะครับ ตั้งแต่ประมาณยุค สามสิบ ครับ สิ่งมีชีวิตนี้ตัวใหญ่แค่ไหนครับ
ผมว่าน่าจะใหญ่พอที่จะกลืนฉลามขาวยาวสามหรือว่าสี่เมตรได้ ค่อนข้างใหญ่
พวกมันมีลักษณะยังไงครับ
สีของพวกมันเป็นสีดำจนถึงสีเทาเหมือนถ่านผิวของมันเป็นเกล็ดทั่วตัวหัวกว้างและแบน มันจะยกหัวของมันขึ้นมาแล้วก็มองแล้วก็กลับลงไปใต้น้ำ
และทุกคนก็รู้ว่าชาวประมงไม่เคยโม้ใช่ไหมครับ
โดยเฉพาะผมเหมือนตัวที่หนีไปได้นั้นใหญ่มากนะครับมันใหญ่จริงๆนี่ฟังนะจะมีคนหลายคนบอกว่านั่นอาจจะเป็นปลาวาฬก็ได้ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าจากการที่ได้เห็นน่าจะเป็นงู ความจริงคือเราไม่รู้ว่าที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไรเรารู้เรื่องพื้นผิวดวงจันทร์มากกว่ามหาสมุทรของเราซะอีก
เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างใต้นั่นใช่ไหมครับ
นั่นใช่เลยใช่
มีโอกาสที่ใต้น้ำมืดมัวนี้ไม่ได้มีพญานาคที่แปลกประหลาดเหมือนอย่างที่ตำนานบอกมา แต่อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่อันตรายพอที่จะทำให้เกิดเรื่องราว สภาพอากาศวันนี้ไม่อยู่ข้างเรา พยากรณ์อากาศทางทะเลแจ้งถึงทะเลอันตรายในบริเวณที่โด่งดังที่เรียกว่าทะเลแตก แม้แต่ที่ท่าก็มีคลื่นมาก ไม่ว่าอะไรอยู่ตรงนั้น มันคงซ่อนอยู่ ตอนนี้ แต่มีคนที่ผมเจอผู้เชี่ยวชาญเรื่องงูที่รู้เรื่องตำนานของสิ่งนี้อย่างทะลุปรุโปร่ง และพร้อมที่จะพาผมตามหามัน ผมเดินทางไปพบกับนักสัตววิทยาดรมิชเลดี้แมนนะครับ แล้วก็เขาเหมือนกับ ครอกครายดันดีตัวเป็นๆเลยครับ แล้วผมมองว่าเขาจะให้ข้อมูลเบื้องลึกว่าพญานาคนั้นคืออะไรกันแน่ครับ และมันอยู่ที่ไหน ผมจะไปพบมิชที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมลเบิร์น ที่แอรีอินเลต จากตรงนี้เราจะมีจุดได้เปรียบหลายจุดว่าเจอพญานาคที่ไหน
มากับผมเลยครับ
ผมจะไปพบมิชที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมลเบิร์น ที่แอรีอินเลต จากตรงนี้เราจะมีจุดได้เปรียบหลายจุดว่าเจอพญานาคที่ไหน
มากับผมเลยครับ
แล้วที่นี่คืออะไรกันแน่ครับ
เราอยู่ที่จุดศูนย์กลางการมองเห็นพญานาคนะครับ ตรงชายฝั่งทางนั้นเนี่ยเป็นการพบครั้งแรกของสัตว์ที่น่าจะมีความยาวสักประมาณหนึ่งร้อยฟุตได้
โอ้ใหญ่ครับนั่นใหญ่มากเลย
ใช่แล้วครับใช่และอีกสองสามอาทิตย์ให้หลังเนี่ยพวกเขาทำถนนเพื่อสร้างทางหลวงมาที่นี่ครับและแบบว่าหัวหน้าคนงานก็เห็นอะไรที่เหมือนงูยักษ์นอนอยู่นอนอยู่บนหินนะครับ
ดังนั้นเป็นไปได้ว่ามันคืออะไรที่เป็นพวกสัตว์บกแต่ก็ลงไปในน้ำได้ด้วยใช่ไหมครับ
อือฮึ ใช่ครับและคือว่ามันไม่ได้ไม่มีเหตุผลที่จะคิดอย่างนั้นนะครับที่จริงก็มีกลุ่มงูทะเลที่ขึ้นมาบนบกเพื่อวางไข่แล้วก็ผสมพันธุ์และทำอย่างอื่นอีกด้วยนะครับดังนั้น
เรากำลังพูดถึงงูขนาดใหญ่
ใช่ครับเรากำลังพูดถึงงูขนาดใหญ่แต่แล้วมันก็ไม่ได้ไม่มีเหตุผลเช่นกันเพราะแบบว่าข้างนอกนั้นเนี่ยเหมือนทั่วทางออสเตรเลียเนี่ยเรามีงูเหลือมหลากหลายสายพันธุ์มากมายที่แบบว่ายาวเกินยี่สิบหรือว่าสามสิบฟุตได้
ซึ่งก็เป็นงูขนาดใหญ่มากเลย
เป็นงูขนาดยักษ์ครับใช่
งูหลามเลือดเย็นตัวใหญ่ชอบอากาศร้อนแห้งที่มีแดดในออสเตรเลีย สิ่งมีชีวิตที่เป็นต้นตำนานพญานาคคืองูหลามประเภทหนึ่ง หรือเป็นงูอันตรายประเภทอื่นในออสเตรเลียที่มีอยู่หลายโหลหรือไม่ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบไมล์ทางเหนือของออสเตรเลียคือโซนงูชุกชุม วอร์บี้เรนส์ ที่วอร์บี้รู้กันดีว่ามีอากาศที่ร้อนจนถึงเกือบสามสิบแปดองศาในตอนกลางวัน งูต้องอาศัยความร้อนรอบตัวในระบบเผาผลาญ อากาศร้อนเท่าไหร่งูก็ตัวใหญ่เท่านั้น หากมีที่ที่เราจะได้เจองูยักษ์ มันต้องเป็นที่นี่ แต่วันนี้กลับมีเมฆหลงฤดูให้ปิดบังแดดทั่วทั้งป่าตอนเราออกล่า
นี่เป็นที่อยู่อาศัยที่ดีสำหรับงูพิษของออสเตรเลียเลยแหละครับและแบบว่าผมรู้จักสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างดีเลยแต่เราจะไปพบเพื่อนผมที่นี่กันด้วยนะครับเขาชื่อว่าคอลินคอลินเป็นชาวอบอริจินท้องถิ่นครับเอิมครอบครัวเขามาจากเออมาจากที่นี่ครับพวกเขาอยู่ที่นี่มาหลายรุ่นต่อหลายรุ่นเขารู้จักประเทศนี้เขามีประสบการณ์โดยตรงจริงๆแล้วก็ค้นหาในพื้นที่พวกนี้และเจอเข้ากับงูและอย่างอื่นที่ไม่ใช่ดังนั้นเขาคงจะเป็นแบบว่าเขาเป็นแหล่งข้อมูลชั้นเยี่ยมเลยทีเดียว
เออแล้วคุณคิดว่าฝนนี้จะส่งผลต่อโอกาสที่เราจะหางูเจอที่นี่บ้างไหมครับ
โอ้ผมคิดว่ามันจะช่วยเพิ่มโอกาสให้เราเจองูมากขึ้นถ้าเมฆหายไปแล้วพระอาทิตย์โผล่มาเนี่ยงูก็จะอาบแดดทั้งวันนั่นหมายความว่าเรามีเวลาทั้งหมดที่จะตามหาพวกมันถ้าเมฆไม่หายไปและไม่มีแสงแดดแล้วเราก็ต้องไปค้นหาในขอนไม้แล้วก็คอยพลิกดูตามต้นไม้ใบหญ้าและอื่นๆดูเราจะเจอบางอย่างแน่ผมสัญญาเลยรับรองได้ครับ
พื้นที่นี้ดูดีสำหรับงูนะครับ
มันคือทุ่งหญ้าแบบว่าพวกมันมีพลังงานมากมายให้พวกหนูและอะไรพวกนั้นเติบโตครับดังนั้นจึงมีเหยื่อให้กับพวกงูมากมายดังนั้นมันใช่คือว่ามันมีที่อยู่มากมาย
คอลินฮันเตอร์จูเนียร์เป็นผู้อาวุโสแห่งวูรันเจรี คนของเขามีความสัมพันธ์กับงูมาหลายศตวรรษ
โอ้ตายจริงผมไม่เออที่นี่เจ๋งมากเลยนะ
ใช่ไม่หรอกมันเป็นที่ที่วิเศษพื้นดินที่วิเศษนะ
แล้วคุณก็ครอบครัวของคุณเติบโตที่นี่เหรอครับหรือว่า
ครับคนของเราเติบโตที่นี่บนพื้นดิน ในเมลเบิร์นตั้งแต่ก่อนล่าอาณานิคมคนของเราอยู่ที่นี่มาสี่หมื่นปีแล้ว
คนวูรันเจรีมีตำนานเรื่องของงูบ้างไหมครับ
เรามีมินดิ
โอ้อะไรคือมินดิครับ
มินดิคือสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ถลายผ่านพื้นดินไปและมันก็เชื่อกันว่ายาวสิบไมล์
โว้
ใช่สิบไมล์และมันมีหัวเหมือนกับสุนัขมีแผงคอและมีหางเป็นวงเหมือนโอพัสซัม
โอ้ โอ้ จริงเหรอเนี่ย
และตอนที่มันถลายผ่านประเทศไป มันก็คายฝุ่นกับพิษออกมา
ว้าว
นั่นมันเหมือนกับเออคือ
<laughs> ใช่นั่นทำให้เสียวสันหลังวาบเลยอ่ะ
บินดีคือผู้ลงโทษแต่นั้นบินดีจะลงโทษคนหากพวกเขาพวกเขาทำอะไรผิดและมีเรื่องราวมากมายที่บอกกับเด็กว่าอย่าเที่ยวเล่นไปไกลจากแคมป์นักไม่งั้นบินดีจะจับตัวไป
โอ้จริงเหรอ เพื่อให้ปลอดภัยจากงูซึ่งคือว่าแน่นอนว่าตอนนั้นตอนที่ไม่มีโรงพยาบาลหรืออะไรแบบนั้นแล้วคุณเจองูพวกนี้กัดเข้ามันไม่
ใช่ คุณเดือดร้อนแน่
คุณเดือดร้อนแน่
ใช่เลย
คือว่าคนของคุณคงกลัวมากๆเลยอะ
บางทีนั่นคือเหตุผลที่งูเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมวูรันเจรี
เคารพด้วยความกลัวใช่ไหมอ๋อ
ใช่อาจจะใช่เราไม่กินงูหรือว่าฆ่างู ถ้าเราไปเจอเข้ากับงูเราจะปฏิบัติกับมันด้วยความเคารพถึงที่สุดเลย
จริงเหรอดังนั้นแม้กระทั่งมันอาจจะเป็นอาหารสำหรับคนของคุณได้เนี่ยแต่ว่าพวกเขาก็จะปล่อยมันเอาไว้อย่างนั้นเหรอครับถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วงูประเภทไหนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ครับ
เออฟังนะมันเป็นถิ่นที่อยู่หลักของงูเสืองูพิษดำท้องแดงงูพิษสีน้ำตาลหรืองูพิษมากมายเลยขอบอก
แล้วเออ เราควรจะเริ่มมองหาที่ไหนครับ
<laughs> ดูนี่ผมจะดูลงไปตามรูน้ำอ่ะนะ
ฟังดูดีสำหรับผมเลยอ่ะ
นั่นฟังเหมือนเป็นความคิดที่ดีนะครับ
ถ้าคุณมุ่งหน้าลงไปสองสามร้อยเมตรไปยังหนองน้ำข้างล่างนั่นผมแน่ใจว่าคุณจะเจองูเสือ
<laughs> ใช่
ฟังดูดีไหมล่ะ
ไปกัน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 เร็ว
<laughs> ขอบคุณมากครับคอลิน
ยินดีที่รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับเช่นกัน
รักษาตัวนะทุกคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย
โชคดี
ในวันที่เป็นวันที่อากาศเย็นลงครับมันเปียกแล้วก็ไม่มีแดดคุณจะไปหางูที่ไหนครับพวกมันจะไปหาความอบอุ่นที่ไหนบ้างครับ
ปกติแล้วเนี่ยงูจะอยู่ใต้พงหญ้านะครับพวกมันเคลื่อนที่ไปทั่วโดยที่มีหญ้าปกป้องมันอยู่นั่นแหละครับ
ผมเคยเดินป่าในประเทศที่มีงูหางกระดิ่งแต่นั่นไม่น้อยกว่างูห้าสายพันธุ์ในที่แห่งนี้ และพวกมันทั้งหมดก็อันตรายถึงตาย
ที่อยู่แห้งๆขนาดใหญ่เช่นนี้เห็นไหมในนี้เหมือนที่นี่มันแบบว่าแห้งแล้วก็สบายและคุณสามารถรู้สึกได้อยู่บ้างนะมันค่อนข้างอุ่นกว่าที่เรารู้สึกข้างนอกนั่นนะ
นี่คือที่ที่เหมาะที่สุดครับเอ่อขอนไม้แล้วก็อะไรทำนองนั้น
เราแค่ต้องการแสงอาทิตย์อีกหน่อยเท่านั้นเอง
แสงอาทิตย์จะล่อมันออกมา แต่งูไม่ใช่อันตรายเพียงอย่างเดียวที่เราอาจเหยียบเข้าได้ ว้าว
<laughs> นั่นกิ้งก่าลิ้นน้ำเงินครับ ปกติแล้วเนี่ยเจ้าเนี่ยค่อนข้างจะสู้เพื่อป้องกันตัวนะครับแล้วก็จะเปิดปากแล้วก็แลบลิ้นออกมา
แต่มันไม่มีกระทั่งแรงที่จะทำแบบนั้นนะครับ
ไม่ใช่อากาศมืดครึ้มแบบนี้นะครับ
ดังนั้นเจ้านี่มันก็ช้ามากเพราะว่าอากาศมันเย็น
ใช่ใช่ครับใช่น่าเสียดายนะคุณไม่ได้เห็นลิ้นของมันมากนะเพราะว่ามันหนาวแล้วก็ไม่สามารถแสดงท่าป้องกันตัวได้นะครับ
ด้วยอากาศต่ำกว่าสิบองศากิ้งก่าตัวนี้ไม่สามารถป้องกันตัวจากผู้ล่าได้ โชคดีสำหรับมันที่ผู้ล่าส่วนมากเป็นสัตว์เลือดเย็น ดังนั้นก็เท่าเทียมกับในสนามแห่งนี้
เออเหตุผลที่เขาแสดงท่าป้องกันตัวนั้นก็เพราะว่าอย่างที่คุณเห็นจากน้ำหนักตัวของมันเนี่ยและเท้าเล็กๆของมันเออมันเคลื่อนไหวไม่ค่อยจะเร็วนัก
มันดูเหมือนเท้าจระเข้จิ๋วเลย
แล้วมันก็มีฟันที่เล็กๆด้วย
งั้นเหรอ
ใช่และส่วนมากก็ทื่อแล้วก็มนเพราะว่าเคี้ยวอะไรอย่างเอ่อหอยทากแล้วก็พืชผักอะไรทำนองนั้นนะนะ
กิ้งก่าลิ้นน้ำเงินอาศัยอยู่ทั่วออสเตรเลีย บางทีก็เรียกว่าจิ้งเหลนพวกมันมีอายุยืนยาวได้ถึงสามสิบปี ถ้าไม่ตกเป็นมื้อเที่ยงของงูไปซะก่อน
เอาละไปกันเลย มีให้เจออีกเยอะเลยอีกเยอะไปกัน
ก็ได้ นั่นหมายความว่าจะร้อนขึ้น
โว้เฮ้เฮ้นั่น
เราอาจเพิ่งเจอมัน
นี่เดี๋ยวดูมันสิดูดู งูงูหลามไดมอนด์อ่ะ <laughs> โอ้ว้าว
โอ้
เสน่ห์สัตว์โลก
กิ้งก่าลิ้นน้ำเงินอาศัยอยู่ทั่วออสเตรเลีย บางทีก็เรียกว่าจิ้งเหลนพวกมันมีอายุยืนยาวได้ถึงสามสิบปี ถ้าไม่ตกเป็นมื้อเที่ยงของงูไปซะก่อน
เอาละไปกันเลย มีให้เจออีกเยอะเลยอีกเยอะไปกัน
ก็ได้ นั่นหมายความว่าจะร้อนขึ้น
โว้เฮ้เฮ้นั่น
เราอาจเพิ่งเจอมัน
นี่เดี๋ยวดูมันสิดูดู งูงูหลามไดมอนด์อ่ะ <laughs> โอ้ว้าว
โอ้ งูหลามไม่มีพิษเลย
ไม่ไม่ไม่เลยมันมีฟันมากมายมีฟันคมเรียงหกแถวโค้งมามันเป็นฟันที่เจ๋งมากๆเลยเอาละแต่มันไม่มีพิษเลยนะและอีกตัวนะเห็นไหม
โอ้โอเคผมคิดว่าผมเจอมาแล้วนะ
ว้าว
งูหลามไดมอนด์เป็นที่รู้กันว่าโตได้ถึงสิบสามฟุต เจ้ายักษ์นี้ใช้ความร้อนเพื่อล่าและฆ่าเหยื่อ
ริมฝีปากที่ไวต่อความร้อนของมันนั่นมันจับเอาความร้อนของร่างกายดังนั้นพวกนี้ชอบห้อยตัวเหนือต้นไม้บริเวณนี้ที่หนูและสัตว์อื่นๆอยู่แล้วพอมีบางอย่างมาถึงตัวรับความร้อนก็ตูมโจมตี
ส่งเสียงฟ่อตลอดเลย
โอ้ใช่มันขู่เพราะว่ามันมีปอดขนาดใหญ่โอเคนะมันจะผลักอากาศออกมาจากจมูกของมัน
งูพวกนี้อาศัยที่ตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลียที่อากาศเย็นกว่าที่อื่นในประเทศ ดังนั้นพวกมันจะมีผิวสีเข้มเพื่อดูดแสงอาทิตย์ บ่อยครั้งที่มันอาบแดดบนก้อนหิน เหมือนอย่างรายงานพบพญานาคในออสเตรเลีย พญานาคที่คนพูดถึงกันนะครับแล้วก็บรรยายมาอาจจะเป็นงูที่ไม่มีพิษอย่างงูหลามนี่ไหมครับ
ผมคิดว่าไม่น่าใช่ และมีเหตุผลอยู่สองสามข้อ ถ้าคุณต้องว่ายอยู่เหนือน้ำหรือว่าลอยอยู่บนผิวน้ำเนี่ย คุณคงต้องมีตัวกว้างแบน แต่อย่างที่คุณเห็นมันกลมเพราะว่ากล้ามเนื้อของมันเนี่ยสร้างมาเพื่อปีนแล้วก็เพื่อบีบรัด มันไม่สมเหตุผลหากงูทะเลจะใช้วิธีบีบรัดเพื่อฆ่าเหยื่อในทะเล เหยื่อส่วนมากที่คุณกินเนี่ยไม่ได้หายใจทางอากาศนะครับ ดังนั้นหากคุณพยายามบีบรัดปลาและแบบว่าคุณก็ต้องจมดิ่งลงไปเพื่อจัดการสิ่งนี้ไว้ได้ คุณก็จะหมดอากาศหายใจ ซึ่งมันไม่น่าใช่
อ๋อมันไม่ใช่ครับปกติแล้วสำหรับงูนะครับที่จะรอดและทำได้ดีในทะเลมันจะต้องมีพิษนะครับ
ใช่ ผมคิดว่าสิ่งที่เรากำลังตามหาเนี่ยอาจจะเป็นงูพิษที่เราอาจเจอแบบว่าในพุ่มไม้แถวๆนี้ก็เป็นไปได้
งูหลามอาจไม่ใช่ผู้เข้าชิงสำหรับพญานาคในตำนาน แต่ในทุ่งหญ้าแห้งแล้ง สองร้อยห้าสิบ เอเคอร์ที่ปกคลุมทั่วออสเตรเลียนี้ มีงูมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ สายพันธุ์ที่อยู่ที่นี่ แต่งูที่เราตามหานั้นว่ายน้ำได้ ดังนั้นเราจึงเดินเข้าไปในป่าอีกหนึ่งส่วนสี่ไมล์เพื่อดูว่าเราจะเจอสัตว์ที่ชอบน้ำหรือไม่
ไม่มีอะไรเลย
ยังไม่มีอะไร
โอ้ย โอ้โอ้เฮ้มา
อ๋อคุณเจออะไรครับ
นี่มานี่มานี่เร็วพวกคุณถอยไปชอนมานี่มามาดู มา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 
มันคืองูเสือและมันก็ไม่พอใจด้วย
คุณต้องระวังตัวหน่อยนะเพราะว่ามันอาจจะถอยแล้วก็พุ่งออกมาถ้าคุณขยับตัวเร็วเนี่ยมันก็จะขยับตัวเร็วเช่นกัน นี่คืองูที่ถูกรบกวนอย่างหนักเลย กำลังโมโหมาก
โว้
โอ้ เหลือเชื่อเลยโว้
มันมีแม่เบี้ยเหมือนงูเห่าเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ คุณเห็นจากปฏิกิริยาของมันกับทีมงานเนี่ยคุณเห็นถึงท่าทางป้องกันตัวโอเคไหมนี่คืองูที่กลัวอยู่
ว้าว เราต้องระวังตัวมากๆงูเสือที่จนมุมเหมือนปืนพร้อมยิง กระสุนของมันคือพิษที่รุนแรงที่สุดในโลก ประกอบด้วยพิษทำลายระบบประสาทและทำให้เลือดแข็งตัว และมันมักโจมตีเมื่อมันกลัว
จากที่ที่ผมมาเนี่ยงูพวกนี้เป็นสีดำแล้วก็สีส้มแต่เนี่ยมันสีน้ำเงินอมเทามันมันสวยมากๆเลยอะ
ผิวสีเข้มช่วยให้ดูดพลังงานความร้อนได้มากขึ้น ซึ่งบ่งชี้ว่ามันได้ปรับตัวเข้ากับอากาศที่เย็นระหว่างสีกับหัวที่แบนมันดูเหมือนเป็นสัตว์ร้ายในตำนาน มีแค่ปัญหาเรื่องเดียว มันยาวแค่ประมาณ สามจุดห้า ฟุต ไม่เหมือนในตำนานสักทีเดียว
มันตัวใหญ่กว่านี้ได้นะแต่ปกติแล้วก็ไม่เพราะว่าถิ่นที่อยู่แบบนี้พวกมันเต็มไปด้วยปรสิตและมันหาอาหารกินได้ยากมาก
มันไม่ใช่สิ่งที่เราตามหานะครับ
ไม่ใช่คุณพูดถูกแต่มันอยู่ทั้งบนชายฝั่งมันอยู่บนเกาะด้วย
มีงูเสือพวกนี้บนเกาะด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่บนเกาะ งูพวกนั้นอ่ะตัวใหญ่แล้วก็ มีพิษอีกด้วย
มีพิษแล้วก็ตัวใหญ่
ใช่ใช่มีพิษตัวใหญ่
อยู่ใกล้ทะเล
อะไรอะไรเริ่มเข้าเขาแล้ว
ผมอยากเห็นงูนี้ว่ายน้ำ
มาดูกันเลยระวังนะโอเคไหม
โอเคครับ
พร้อมหรือยัง
ครับพร้อมแล้ว
เห็นวิธีที่มันยกหัวขึ้นมาจากน้ำไหม
แล้วทีนี้มันจะโผล่มาที่ไหนล่ะ
มันอยู่ในน้ำได้ถึงครึ่งชั่วโมง มันคงจะโผล่มาแถวโน้นโน้นอ่ะ
หรือจะเป็นญาติของงูเสือที่ตัวใหญ่กว่าที่ทำให้เกิดตำนานพญานาคขึ้นมา สายพันธุ์ที่วิวัฒนาการบนเกาะห่างไกลและเปลี่ยนขนาดไปเนื่องจากเหยื่อที่มีอยู่ และออสเตรเลียก็มีเกาะอยู่มากกว่า แปดพัน เกาะ บางเกาะไม่มีผู้อยู่อาศัยและอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่กว่าพันไมล์ ผมรู้สึกว่าถ้าผมอยากจะรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็ผมต้องไปที่นั่น
ผมไม่เคยไปนะนั่นคือล่องเรือไปทางมหาสมุทรตอนใต้อะนะประมาณนั้น
การที่จะออกไปสำรวจเกาะรอบนอกได้เราจำเป็นต้องเสี่ยงบินข้ามบาสเตรทไป ซึ่งก็เหมือนกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาของมหาสมุทรทางใต้ ไปกันแล้ว บาสเตรทแยกแผ่นดินใหญ่ของออสเตรเลียจากแทสมาเนีย มันคือที่ที่ระบบน้ำสองระบบรบกัน ลมร้อนทะเลทรายทางเหนือปะทะกับลมหนาวจากทะเลตอนใต้ก่อให้เกิดลมแรงและคลื่นในมหาสมุทร เรือและเครื่องบินมากมายได้สูญหายไปกับตา หวังว่าเครื่องบินของเราจะรอด โว้
โอ้ให้ตายสิโอ้
แม้วันอากาศดีเที่ยวบินนี้ก็ไม่มั่นคงเลย ผมชอบบินนะ ผมกล้าบินผ่านท้องฟ้านี้เพื่อตามหางูยักษ์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดตำนานโบราณ และเรื่องเล่าในปัจจุบัน ฟลินเดอร์เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะห้าสิบสองเกาะ ที่กระจายระหว่างแทสมาเนียและออสเตรเลียแผ่นดินใหญ่ มีรายงานระบุว่ามีสัตว์เลี้ยงหายไปบนฟลินเดอร์ ดังนั้นมันน่าจะเป็นก้าวต่อไปของการล่านักล่าที่ตัวใหญ่และหาตัวยากของเรา เกาะนี้มีขนาดแค่แปดร้อยตารางไมล์ ประมาณสองในสามของเกาะโรด ที่รกร้างว่างเปล่าส่วนมากก่อตัวจากลมแรงและปริมาณฝนมากกว่ายี่สิบเจ็ดนิ้วต่อปี มากพอๆกับที่ซีแอตเทิล มันมีป่าฝนเขียวชอุ่มภูเขาทรายที่ลมพัดสัตว์เลี้ยงตามธรรมชาติ และไม่มีถนนมากนัก มันเป็นถิ่นที่เหมาะที่งูจะเจริญเติบโต